สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Nine Lives แมวเก้าชีวิต เพี้ยนหลุดโลก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโชคชะตาเล่นตลกให้นักธุรกิจอย่างทอมต้องมาใช้ชีวิตเหมือนเจ้าแมวเหมียวอ้อไม่ใช่สิ เขากลายเป็นแมวต่างหาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และเขาจะกลับมาเป็นคนได้ไหม งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องมา เขาคนนี้คือพระเอก ชื่อว่าทอม เป็นเจ้าของบริษัทไฟแบรนด์ และตอนนี้เขากำลังจะโดดร่ม เพื่อเปิดตัวตึกใหม่ย่านอเมริกาเหนือ ซึ่งเป็นตึกที่เขาภูมิใจและนำเสนอ ที่จะเป็นตึกที่สูงที่สุดนั่นเอง ในอีกด้านหนึ่งของบริษัท เขาคนนี้ชื่อว่าเอียนกำลังพูดคุยในที่ประชุมถึงการขายบริษัทเพื่อเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และรับผลประโยชน์ในด้านธุรกิจที่มากกว่า เมื่อพระเอกมาถึง เขาไม่พอใจ และบอกว่าตึกไฟแบนเป็นตึกที่เขาทุ่มทุนและใช้เวลาสร้างมันอย่างยากลำบาก แกจะมาขายตึกของฉันไม่ได้นะ มาต่อที่เธอคนนี้ชื่อว่าลอร่า เป็นภรรยาคนปัจจุบันของพระเอก และลูกสาวของพวกเขา ชื่อว่ารีเบคก้า เธอกำลังนั่งดูพ่อของเธอแถลงข่าวถึงการเปิดตัวตึกใหม่ ในที่ประชุมบอร์ดบริหาร ทุกคนมีความเห็นตรงกับข้อเสนอของเอียนว่า การนำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดจะมีความก้าวหน้ามากกว่า เพราะที่ผ่านมาพระเอกได้ทำให้บริษัทเสียงบประมาณไปกับการสร้างตึกที่สูงที่สุดของอเมริกาเหนือ แต่พระเอกก็ยังยืนยันเช่นเดิม และได้บอกทุกคนว่า ถ้าเอียนอยากจะเล่นบท ซี อี โอ อีกแล้วก็ จงจำไว้ว่าเราจะไล่เขาออกด้วยกัน เมื่อพระเอกกลับมาที่บ้าน ก็ไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของลูกของเขา ลอร่าเลยได้บอกให้พระเอกซื้อของขวัญให้เธอ เขาได้คุยกับลูกและรู้มาว่าเธออยากได้แมว พระเอกเลยคิดหนัก ด้วยความรักที่มีต่อลูกสาว ถึงกับจัดประชุมเพื่อหารือว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรลูกสาวดี พระเอกนั้นไม่ชอบแมวเป็นที่สุด เขาจึงอยากได้ความเห็นในที่ประชุม แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยแมวอยู่ดี เขาจึงตัดสินใจขับรถออกไปซื้อแมวให้เธอทันที เมื่อพระเอกมาถึงร้าน เขาได้พบกับเจ้าของร้านชื่อว่าเพอร์กิน เมื่อซื้อเสร็จ พระเอกก็มีสายเข้า และกำลังออกจากร้าน เพอร์กินนั้นได้ทักพระเอกว่า อย่ารับโทรศัพท์นะ คุณสายแล้วนะครับ พระเอกก็ไม่ฟังและรีบแวะกลับไปที่บริษัททันที พร้อมกับแมวของเขา เมื่อมาถึงเขาก็ได้ทะเลาะกับเอียนบนดาดฟ้า และฟ้าก็ได้ผ่าลงมาโดนเสาอากาศ ทำให้พระเอกพลัดตกลงมาพร้อมกับแมว แต่ยังโชคดีที่กระเป๋าแมว ได้ช่วยเอาไว้ได้ทัน ทำให้พระเอกกระแทกกับกระจกกลิ้งเข้าไปในตึก ในเวลาต่อมานั้นเอง พระเอกก็ได้ฟื้นขึ้น แล้วเขาก็พบว่าตัวของเขานั้นกลายเป็นแมวไปซะแล้ว นี่ฉันต้องฝันร้ายแน่ๆเลย เมื่อลอร่ามาถึงที่โรงพยาบาล หมอก็ได้บอกว่าพระเอกจะไม่ฟื้น เธอก็ได้หันไปเห็นแมว เธอจึงเข้าใจว่าแมวตัวนี้พระเอกต้องการซื้อมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับรีเบคก้าลูกสาวสุดที่รักของพวกเขา เธอจึงถือมันออกมาด้วย และในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกัน พวกเขาก็ได้เดินเข้าไปดูอาการของพระเอก เพอร์กินนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็ได้คุยกับพระเอกพร้อมกับเตือนว่า มีเวลาเหลือไม่มาก ไม่อย่างนั้นจะอยู่ในร่างของแมวตลอดไป เมื่อลอร่าพาพระเอกและลูกสาวของเธอกลับมาที่บ้าน พระเอกได้วิ่งออกจากกรงไปที่ทำงานของเขา เพื่อที่จะเขียนข้อความให้ทุกคนได้รู้ว่า เออ แต่แค่ถอดปลอกปากกายังยากเลย แล้วถ้าเขียนจะขนาดไหนเนี่ย อ้อ อย่างนี้สินะ ที่เรียกว่าแมวเขี่ย พระเอกยังไม่ลดละความพยายาม ไปเคาะประตูและเอาคลิปหนีบเงินกับใบขับขี่มาให้ลอร่าดู เพื่อให้รู้ว่าเขาติดอยู่ในร่างของแมว แต่เธอก็ไม่เข้าใจและปิดประตูหนีพระเอกไปอีก เมื่อพระเอกเศร้าใจ ก็ได้กินเหล้าย้อมใจแมวสักหน่อย แหม แมว เครียด กินเหล้าจนออกมาเป็นแบบนี้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลอร่าได้เข้ามาปลุกและเตรียมอาหารแมวไว้ให้ เธอได้ไปเปิดตู้เย็นและเห็นเค้กที่ได้เตรียมไว้ให้พระเอก ทำให้เธอมานั่งเศร้า กอดแมวของเธอและพูดว่า เขาต้องฟื้นขึ้นมาใช่ไหม ทำให้พระเอกคิดได้ทันทีว่าต้องไปหาเพอร์กิน ตัดภาพมาที่บริษัท ในช่วงที่พระเอกไม่อยู่ เอียนเลยได้โอกาสชักจูงบอร์ดบริหาร ให้อนุมัติการนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ทำให้เดวิดลูกชายของภรรยาคนแรกต้องสังเกตท่าทีของเอียนเป็นระยะ กลับมาที่บ้าน พระเอกก็ยังไม่ลดละความพยายาม เขาสะกิดลอร่าให้ดูข้อความที่เขาทำ แต่เธอก็ไม่สนใจ ลอร่าได้บอกว่าถ้าหิวอาหารอยู่ในถาดนะ ทันใดนั้น พระเอกก็ได้เห็นซีเรียล Fruity Pebbles อู้ หรือจะกินไอ้นี่ดี แย่ ก็เลือกข้างบนเด้ และพระเอกก็อดใจไม่ไหว กระโดดเข้าไปกินแทนอาหารแมวทันที เดวิดมาหาลอร่าที่บ้าน ทั้งสองเดินกลับเข้ามาที่ครัว ก็เห็นพระเอกร่วงลงมาจากชั้นเก็บของ ทั้งสองก็ได้พูดว่าน่าจะเอามันไปสแกนสมองสักหน่อย พระเอกก็ได้บ่นว่า ฉันน่าจะลงมาให้มีดเสียบตายไปเลย เพียงไม่นานภรรยาเก่าและลูกสาวของเธอก็ได้ตามมาที่บ้าน พร้อมกับหมาสองตัว ที่มาถึงก็หลุดออกมาจากมือลูกสาวของเธอ วิ่งไล่พระเอก จนรีเบคก้าลูกสาวของพระเอกได้ช่วยเอาไว้ ในระหว่างนั้นเอง ทุกคนที่ได้คุยกันอยู่ในโต๊ะอาหาร พระเอกได้ใช้ไหมพรมออกมาเรียงเป็นชื่อของเขา พระเอกได้ยินภรรยาเก่าพูดจาไม่เข้าหู เขาจึงเดินเข้าไปฉี่ พอฉี่เสร็จก็สะกิดบอกด้วยนะ ทำให้เธอปรี๊ดแตก วิ่งไล่จับพระเอก วุ่นเลยทีเดียว แต่พระเอกก็ถูกจับเข้ากรงเหมือนเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้ฉีกกระดาษเลี่ยราดเต็มไปหมด เหลือไว้แต่ชื่อร้านของเพอร์กิน ลอร่าจึงได้ติดต่อกับเพอร์กินให้มาพบ และบอกว่าเจ้าแมวตัวเนี้ยไม่ยอมกินอาหารแมว แล้วก็ดื้อมาก เพอร์กินที่ได้ฟังก็เลยอบรมพระเอกในฐานะแมว และขู่พระเอกว่า ถ้าไม่ทำตัวดีๆ จะจับตอนทำหมันซะเลย พระเอกก็กลัว และเริ่มทำตัวให้เหมาะสมกับที่เป็นแมวมากขึ้น เริ่มจากการกินอาหารถึงจะไม่อยากกินก็ตาม เล่นกับลูก อาบน้ำทำความสะอาด แล้วก็ฉี่ในถาดของแมว ในระหว่างนั้นเองก็มีสายโทรเข้ามาจากจอช เขาได้นัดเธอให้ออกไปพบ พระเอกที่ได้ยินก็ไปรออยู่แล้วในกระเป๋าของเธอ แต่ลอร่าก็ยังไม่ไว้ใจ ตรวจสอบกระเป๋าอีกที เผื่อว่าพระเอกจะแอบฉี่ไว้ พระเอกนั้นรู้ดี จึงได้คาบกุญแจรถเอาไว้กับตัว ทำให้เธอต้องวิ่งไล่พระเอกสักพักใหญ่ๆเลยแหละ และเธอก็บอกกับพระเอกว่า ถ้าหากไม่ให้ ฉันจะจับตอนนาย ทำให้พระเอกที่ได้ยินก็หมดแรงทันที แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ และตามเธอไปโดยได้โชว์ทักษะแมวให้โลกได้เห็นเป็นประจักษ์ ลอร่าได้มาเจอกับจอร์จจริงๆ ทำให้พระเอกเข้าใจว่าจอร์จนั้นคือคนที่ลอร่าแอบคุยอยู่ด้วยกัน พระเอกจึงได้เข้าไปปรากฏตัว ทำให้ทั้งคู่ได้เห็น ก่อนที่จะมีอะไรมากไปกว่านี้ ลอร่าที่ได้เห็น เธอก็พาพระเอกขึ้นรถ จนเขาได้ไปเห็นป้ายว่าจอร์จนั้นจริงๆแล้วเป็นนายหน้านักขายอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง แมวป่วนจริงๆเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน ลอร่าได้เล่าให้ลูกของเธอฟังว่า ระหว่างทางได้แวะไปหาพ่อ หมอบอกว่าพ่อมีโอกาสที่จะไม่ฟื้น ทำให้เธอต้องนั่งเศร้าดูคลิปเต้นเก่าๆของเธอกับพ่อ พระเอกที่เป็นห่วงจึงได้เข้าไปเล่นกับลูก เพื่อให้ลูกไม่คิดมาก แต่เธอก็ยังไม่หายเศร้าอยู่ดี ในทุกๆเช้า พระเอกจะยื่นกาแฟรสโปรดให้ลอร่า และคอยคุมลูกทำการบ้าน ทำเหมือนกับว่าเขานั้นได้อยู่ใกล้ๆลูกและภรรยาตลอดเวลา จนทำให้ลูกสาวของเขาเริ่มตังหงิดใจหาข้อมูลลี้ลับเกี่ยวกับแมว จึงได้รู้ว่าพฤติกรรมของพระเอกนั้นเหมือนไม่ใช่แมวธรรมดาทั่วไป เมื่อเดวิดมาพบลอร่า เขาขอเอกสารไปดูที่บริษัท ทำให้พระเอกสนใจและแอบตามเขาเข้าไปในกล่อง เมื่อมาถึงบริษัทก็ได้รู้ความจริงว่า เอียนกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อจะปกปิดบางอย่างกับเดวิด พวกเขาคุยกันและนำเอกสารลับไปย่อย พระเอกที่ได้เห็นเลยอาศัยจังหวะโยกโมเดลให้ลงมาทับเครื่องย่อยเอกสารจนแตก และเดวิดที่บังเอิญอยู่ใกล้ห้องที่สุด ก็ได้ยินเสียงจึงเดินเข้ามาและพบว่าแท้จริงแล้วเขาก็มีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมผู้ถือหุ้นตั้ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันต่อมาเอียนได้เข้ามาพบลอร่าและบอกให้เธอไปงานเปิดตัวของตึกใหม่ เอียนพูดจาไม่เข้าหูทำให้พระเอกได้ฟังก็กระโจนฟัดสูตรตัวเก่งของเอียนจนเละ ลอร่าจึงได้ให้พระเอกเข้าไปในกรง แต่ลูกสาวของเธอก็ได้แอบเอาแมวออกไปข้างนอกด้วย เธอได้พาไปที่ร้านของเพอร์กิน เพื่อเอามาคืน เธอได้ระบายอะไรบางอย่าง และบอกว่าพอได้เห็นแมวตัวนี้รู้สึกว่าพ่ออยู่ข้างๆเธอตลอดเวลา พระเอกที่ได้ฟัง จึงได้เดินไปกดเพลง และเต้นกับลูกสาวของเขาทำให้ยิ่งตอกย้ำว่าแมวตัวนี้คือพ่อของเธอ เธอจึงตัดสินใจไม่คืนแมวและขอเอากลับไปเลี้ยง ในระหว่างนั้นเอง เธอก็ได้รับโทรศัพท์ให้ไปที่โรงพยาบาล และเดวิดก็ได้มาถึงก่อนแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เขามีปัญหากับเอียน เขาจึงเก็บของออกจากบริษัท เมื่อลอร่ากับลูกของเธอมาถึง รีเบคก้าได้บอกกับแม่ของเธอว่า แมวตัวนั้นคือพ่อของเธอ ขณะนั้นเองที่พระเอกอยู่ในห้อง ก็ได้ยินเดวิดบอกกับร่างของเขาว่า ผมจะออกไปกระโดดตึก และมันจะเป็นครั้งสุดท้าย พระเอกที่ได้ยินก็พยายามดิ้นออกจากกระเป๋า เพื่อที่จะหยุดเดวิดเอาไว้ แต่ก็ดันไปได้ยินหมอพูดว่าจะถอดเครื่องหายใจพระเอกออก แต่ต้องได้รับความยินยอมก่อน เมื่อรีเบคก้าเห็น เธอได้บอกแม่และจะขอพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าแมวตัวนี้คือพ่อของเธอ ในตอนนั้นเองเดวิดก็กำลังจะเดินทางไปกระโดดตึกที่บริษัทไฟแบน ลูกคนเล็กก็ดันให้ช่วยไปเต้น พระเอกจึงสับสนและนึกถึงคำของเพอร์กินว่า ความรักคือการเสียสละทำให้พระเอกยอมเป็นแมวตลอดชีวิต พระเอกได้ตัดสินใจวิ่งตามเดวิดไปที่ตึก เอียนที่กำลังแถลงการกับผู้สื่อข่าวอยู่นั้น ก็ไม่ได้สังเกตว่าเดวิดได้แอบเข้าไปในตึกแล้วทำให้พระเอกได้ลอบเข้าไปบอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่ามีคนอยู่ที่ดาดฟ้าทำให้ทุกคนจับจ้องมาที่เดวิด และแล้วเดวิดก็ได้กระโดดลงมา พระเอกไม่รอช้าวิ่งตามกระโดดลงไป แต่ก็พบว่าเดวิดนั้นพกร่มชูชีพมาด้วย พระเอกจึงอุ่นใจและร่วงลงมาพร้อมกับเดวิด ในขณะที่พระเอกกำลังร่วงลงพื้น อยู่ๆเขาก็ได้กลับเข้าร่างเดิม ฟื้นขึ้นมาจนทุกคนเข้าไปสวมกอด พร้อมๆกับที่เดวิดกำลังลอยลงมาอย่างสง่างาม และบอกทุกคนว่าเขามีอำนาจ และถือหุ้นอยู่ในบริษัท ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจึงขอใช้สิทธิ์ค้านการขายหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ พร้อมไล่เอียนออกต่อหน้าทุกคน ลอร่าก็ได้โทรบอกเดวิดว่าพระเอกนั้นฟื้นแล้ว เดวิดก็ได้ตอบผ่านรายการว่า แล้วเจอกันครับพ่อ ในขณะที่เอียนกำลังคุยโทรศัพท์ เพอร์กินก็ได้เข้ามาห้ามไว้ว่า อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์สิ แต่เอียนก็ไม่ฟังและเดินลงไปในถนน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว รถได้พุ่งเข้ามาชน จนเรื่องราวกลับตาลปัตร เอียนเข้าไปอยู่ในร่างของแมวซะแล้ว ในตอนสุดท้าย พระเอกก็ได้พาลูกสาวเข้ามาที่ร้านของเพอร์กิน และบอกว่าอยากได้หมาสักตัว แต่เพอร์กินก็ได้บอกว่า พอดีเพื่อนเก่าแวะมาน่ะ แล้วก็ได้หยิบแมวขึ้นมา เขาได้พูดว่า แมวตัวนี้มันใช้มาแล้วแปดชีวิต มันอยากจะใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่กับเธอ แล้วก็ยื่นให้กับรีเบคก้า สุดท้ายนี้ในเวลาที่คุณยังเป็นมนุษย์ คุณอาจจะแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างที่ทำพลาดไปได้ แต่ถ้าเวลาและโอกาสไม่ได้เข้าข้างคุณเหมือนอย่างในหนังเรื่องนี้ล่ะ คุณจะทำอย่างไร แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง Nine Lives แมวเก้าชีวิต เพี้ยนหลุดโลก และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสปอยใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณครับ